มาพบกับเด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมิอีกแล้วนะครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการทำกระทงสองมุมท้องแบนนะครับ เรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกครับ ฉีกใบตองกว้างสี่นิ้วนะครับ แล้วตัดให้ได้ความยาวหกนิ้วนะครับจำนวนสองแผ่นนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ วางใบตองสลับทางกันนะครับ ด้านอ่อนกับด้านแข็งนะครับ โดยหันฝั่งด้านนวลประกบเข้าหากันแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วจับมุมครับ จับมุมทั้งสองข้างเลยนะครับ ตรงกลางจะมีลักษณะเป็นปลายแหลมแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วครับ ใช้ไม้กัดนะครับ กัดตามแนวนะครับ กัดไปทางปลายแหลมเลยนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับทำเหมือนกันนะครับ จับมุมนะครับ ด้านซ้าย ด้านขวาครับ ตรงกลางจะแหลมแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็นำไม้กัดมากัดไว้นะครับ กัดไปตามแนวปลายแหลมเลยนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ กระทงสองมุมท้องแบนนะครับ สวัสดีครับ มาพบกับเด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมิอีกแล้วนะครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการทำกระทงสี่มุมปากหยักนะครับ เรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ฉีกใบตองกว้างสี่นิ้วนะครับ แล้วตัดให้ได้ความยาวสี่นิ้วนะครับ ใช้จำนวนสองแผ่นนะครับ เสร็จแล้วนะครับนำใบตองมาวางสลับทางกันแบบนี้นะครับ แล้วเริ่มจีบมุมที่หนึ่งนะครับ ตรงระหว่างกลางนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วกัดด้วยไม้กัดนะครับ จับมุมฝั่งตรงข้ามนะครับ เสร็จแล้วใช้ไม้กัดกัดไว้นะครับ เสร็จแล้วจับมุมระหว่างมุมที่หนึ่งกับมุมที่สองนะครับ เป็นมุมที่สามนะครับ แบบนี้นะครับ ตัดไม้กัดออกเล็กน้อยนะครับ เพื่อความสวยงามครับ ฝั่งตรงข้ามนะครับ จับมุมนะครับ เป็นมุมที่สี่นะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ กระทงสี่มุมปากหยักนะครับ
สวัสดีครับ มาพบกับเด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมิอีกแล้วนะครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการประดิษฐ์กระทงสามมุมนะครับ เรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ตัดใบตองกลมนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางหกนิ้วนะครับ จำนวนสองแผ่นนะครับ จากนั้นนะครับ นำใบตองมาวางสลับทางกันนะครับ ด้านแข็งกับด้านอ่อนนะครับ เสร็จแล้วจับทำมุมที่หนึ่งนะครับ แล้วใช้ไม้กัดนะครับ กัดไว้นะครับ จับทำมุมที่สองนะครับ ประมาณระยะห่างให้ลงสามมุมพอดีนะครับ ใช้ไม้แหลมกัดไว้นะครับ มุมที่สามนะครับ ลงตรงกลางพอดีเลยนะครับ เป็นสามมุมนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ กระทงสามมุมนะครับ กระทงสามมุมเป็นกระทงขนาดเล็กๆนะครับ ประดิษฐ์เพื่อใช้ใส่ขนมนะครับ ขนมตะโก้หรือขนมลืมกลืนอะไรพวกนี้นะครับ
สวัสดีครับ มาพบกับเด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมิอีกแล้วนะครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการทำกระทงสี่มุมนะครับ เรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกครับ ตัดวงกลมนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางหกนิ้วครับ วางซ้อนกันแบบนี้นะครับ สลับทางแข็งทางอ่อนครับ เสร็จแล้วจับมุมนะครับ ขึ้นมาหนึ่งมุมนะครับ เป็นมุมที่หนึ่งนะครับ ใช้ไม้กัดกัดไว้นะครับ ฝั่งตรงข้ามนะครับ จับมุมที่สองครับ ระหว่างกลางระหว่างมุมที่หนึ่งกับสองนะครับ จับมุมที่สามครับ
เสร็จแล้วฝั่งตรงข้ามมุมที่สามครับ จับมุมที่สี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ กระทงสี่มุมนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ สวัสดีครับ มาพบกับเด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมิอีกแล้วนะครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการทำกระทงห้ามุมนะครับ เรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกครับ ตัดใบตองกลมขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง แปด นิ้วนะครับ จำนวนสองแผ่นนะครับ เสร็จแล้วนะครับ วางด้านนวลนะครับ เข้าหากันนะครับ ให้ใบตองสลับทางกันนะครับ ทางแข็งกับทางอ่อนครับ เสร็จแล้วจับทำมุมที่หนึ่งครับ แบบนี้นะครับ ใช้ไม้กัดกัดไว้นะครับ เว้นระยะห่างแล้วจับทำมุมที่สองครับ จับมุมที่สามครับ จับมุมที่สี่ครับ จับมุมที่ห้าครับ เสร็จเรียบร้อยครับ กระทงห้ามุมนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ลองฝึกทำกันดูนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ สวัสดีครับ มาพบกับเด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมิอีกแล้วนะครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการทำกระทงหกมุมนะครับ เรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ตัดใบตองกลมขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ แปด นิ้วนะครับ จำนวนสองแผ่นนะครับ เมื่อได้ใบตองกลมจำนวนสองแผ่นแล้วนะครับ นำมาวางซ้อนกันแบบนี้นะครับ ให้ใบตอง สลับทางกันนะครับ ริมแข็งกับริมอ่อนครับ เสร็จแล้วจับมุมที่หนึ่งครับ เว้นระยะห่างนะครับ แล้วจับมุมที่สองครับ ฝั่งตรงข้ามระหว่างมุมที่หนึ่งกับสองจับมุมที่สามครับ ระหว่างมุมที่สามกับมุมที่หนึ่งนะครับ จับมุมครับ เป็นมุมที่สี่นะครับ ระหว่างมุมที่หนึ่งกับมุมที่สองครับ จับมุมที่ห้าครับ ระหว่างมุมที่สามกับมุมที่สองนะครับ จับมุมที่หกครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กระทงหกมุมนะครับ จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ
ครับมาพบกับเด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมิอีกแล้วนะครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการทำกระทงมุมเดียวแบบดุนก้นนะครับ เรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกครับ ตัดใบตองกลมนะครับ ขนาดหกนิ้วจำนวนสองแผ่นนะครับ เสร็จแล้วครับ วางใบตองนะครับ ขนานกันนะครับ ฝั่งอ่อนและฝั่งแข็งนะครับ โดยประกบฝั่งนวลนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วครับจับมุมตรงกลางนะครับ แล้วจีบเข้าไปครับ พลิกกลับด้านนะครับ กลับมาด้านหลังนะครับ จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วครับ ใช้ไม้กัดนะครับ กัดในแนวนอนนะครับ แบบนี้นะครับ จะต่างกับกระทงมุมเดียวนะครับ ตรงกัดไม้กัดนะครับ เสร็จแล้วครับ ใช้นิ้วนะครับ ดันมุมด้านล่างขึ้นมานะครับ ดันเบาๆนะครับ จะเป็นร่องวงกลมขึ้นมาแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ กระทงมุมเดียวแบบดุนก้นนะครับ
มาพบกันอีกแล้วนะครับกับเด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมิครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการทำกระทงสองมุมดุนก้นนะครับ เรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกครับ ฉีกใบตองกว้างสามนิ้วนะครับ แล้วตัดให้ได้ความยาวเจ็ดนิ้วนะครับ ตัดใบตองจำนวนสองแผ่นนะครับ เสร็จแล้วนะครับ หันด้านนวลเข้าหากันนะครับ แล้ววางใบตองสลับด้านกันนะครับ วางด้านแข็งกับด้านอ่อนนะครับ แบบนี้นะครับ วางประกบกันแบบนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาจับมุมนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วใช้ไม้แหลมกัดไว้ให้แน่นนะครับ กลับมาอีกด้านหนึ่งนะครับ แล้วจับมุมนะครับ ใช้ไม้แหลมกัดให้แน่นนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาทำขั้นตอนการดุนก้นนะครับ กระทงชนิดนี้นะครับ ต้องดุนก้นขึ้นมานะครับ เพื่อให้ตั้งได้ครับ จึงเป็นที่มาของกระทงสองมุมแบบดุนก้นนะครับ ใช้นิ้วนะครับ ค่อยๆดันขึ้นมานะครับ ดันเบาๆนะครับ ไม่ให้ใบตองแตกนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ จะขึ้นเป็นร่องตรงกลางแบบนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ กระทงสองมุมดุนก้นนะครับ ด้านหลังนะครับ ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ